ฉากนี้เป็นฉากพ่อตายนะคะ
แต่ตั้นน้องพายฟังก่อนนะเดี๋ยวเขาบอกว่า
ไม่ต้องเสียใจ ไม่ต้องเสียใจ มันคือการแสดง มีเด็กอินมากกว่า
น้องว่าพ่อตายจริงๆค่ะ เพราะว่านั่นคือถ่ายคลิปสแตงตามา
สลามสวยมากเลยอ่ะ กินไม่ได้นะสลามเขาให้เล่นแต่ห้ามกินกาวสลามสีดำกาแล็กซี่โอ้โหยายมอนเขียนหนังสือพี่
เอกเอาไป ฮัลโหล
น้องนะ
นี่หมายซองเย็น สวัสดีค่ะวันนี้มาแอบทางนั้นได้ อ่านนี่นะคะจะเอามาอ่านสระอะไรทุกคำอีกแล้วค่ะ
หัดอ่านหนังสือใช่ไหมลูก
ใช่
แล้วข้างนอกเขาทำอะไรกันอยู่อะ
ถ่ายคลิป
จริงเหรอแอบดูหน่อยได้ไหม แอบดูแอบดูแอบดูอุ้ยมีเตียงด้วยอะ
ใช่เขาเอาเตียงมาถ่ายคลิปค่ะ
เอาไปยังไงไปแอบดู แอบดู มีใครบ้างอะอุ้ยอุ้ยอุ้ยห้องนู้นห้องนู้นแอบดูแอบดู
ฉากนี้เป็นฉากพ่อตายนะคะ
แต่ตั้นน้องพายฟังก่อนนะเดี๋ยวเขาบอกว่า
ไม่ต้องเสียใจ ไม่ต้องเสียใจ มันคือการแสดง ไม่ต้องเสียใจยังไม่ไปต่อ มีเด็กอินมากกว่า
น้องว่าพ่อตายจริงๆค่ะ ตอนนี้น้องก็ร้องนะคะดู
โอ้ไม่ร้องลูกไม่ร้องลูก
ก็หยุดร้องแล้วนะคะ ตอนนี้หนูกำลังจัดสลาม
อุ้ยอุ้ยเขาให้กาวมานี่นี่มันคลิปทำสลามสปอนเซอร์นี่นา อุ้ยกาวเขาสวยมากเลยเนาะ อู้ สวยมาก
เมื่อกี้นะคะฉากพ่อตายแต่ว่าพ่อไม่ได้ตายจริงเพราะว่าพ่อแต่งหน้าเป็นตา เพราะว่านั่นคือถ่ายคลิปสแตงตามาแล้วเมื่อกี้น้องร้องไม่หยุดเลยค่ะเดี๋ยวตอนนี้หยุดแล้วค่ะ
เอ๊
ก็
สลามสวยมากเลยอ่ะเดี๋ยวขอเอาไปเรียงตอนที่โต๊ะยังใหม่ตอนหัดอ่านหนังสือได้หรือเปล่าคะเนี่ย ได้เปล่ากินไม่ได้นะสลามเขาให้เล่นแต่ห้ามกินกาวสลามสีดำกาแล็กซี่โอ้โห
เอ็ดเอาไป
ไม่ชอบสีอะไรลูก
ชอบสีทุกอันเลยค่ะ
นี่ สีอะไรคะเนี่ยสีส้
สีส้ม
มอันนี้สีอะไรคะ
สีออกฟ้า
อ๋อ
เหมือน
น้องบอกด้วยน้องบอกด้วยแล้วYaiMaiชอบสีอะไรที่สุด
สีทุกอันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีนี้
เอาให้เลือกได้อันเดียว ไหนก่อนอุ้ยเหมือนเสื้อYaiMaiเลย
กับสีนี้กับสีนั่นเอาหมดเลย
อ๋อ ว้าวหนังสือกันต่อได้ยัง
ไปค่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวแล้วน้องล่ะ
เอา น้องก็ไปด้วย แอบมันเล่นกันบ้าง
น้องอุ้ยตายน้องแอบมาเล่นกันบ้านพี่แล้วเหรอ
น้องกันเลย
ว้ายพี่เอาสลามมาเพียบเลยอ่ะ
ว่ามาทำสลามก่อนอยากให้หนูทำ
โหยยายมอนเขียนหนังสือพี่
มาแอบเล่นกันบ้านพี่อยู่
พี่จะหัดอ่านใช่ไหมลูกนี่ไงของยายหม่อนสีอะไรคะลูกอุ้ยลบด้วยลบยังลบด้วย
น้องลบเป็นนะคะ
ใช่
เดี๋ยวว่าน้อง ลบไม่ได้
เอาละเละเทะกันพอหรือยัง <laughs> ยายหม่อน แม่จะต้องพายายหม่อนไปฝากคุณยายก่อนนะคะ เพราะว่ายายไหมจะต้องมาหัดอ่านหนังสือ เพราะตอนนี้ยายหม่อนกำลังป่วนอยู่ นี่กาวนี้ห้ามทำสลามแต่ถ้ายายไหมอยากจะทำสลามด้วยกาวนี้เดี๋ยวเราไปหาที่ห้องเก็บของกันนะคะเราไปหาเตรียม
ไปทำสลามนี้
ใช่อันนี้ก็คือสปอนเซอร์ส่งมาให้เราไงแม่ไม่แน่ใจว่าของเก่ามีหรือเปล่าอันนี้มันเป็นของใหม่นะเดี๋ยวเราไปดูว่าของเก่าอ่ะ
ทุกคนค่ะเราจะใช้สีนี้นะคะ
ได้อันนี้เขาส่งมาให้นะคะอันนี้เราค่อยทำคลิปอื่นนะคะเราไปหากาวที่ห้องเก็บของกันก่อนปะ
โอ้โห ไป
แล้วเดี๋ยวกลับมาหัดอ่านหนังสือกันต่อนะคะ ยายมอนไป
พูด ฮัลโหล
พูดตาม
1 2 3ปูนีอีปิ1 2 3เอามันแรงๆ
1 2 3 ปูนี่อีปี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 
น้องนา เมื่อกี้นะคะเราก็ไปเล่นกับยายหม่อนเพลินเลยเราก็อดอ่านหนังสือเลยใช่ไหมคะลูกงั้นเรามาหัดอ่านต่อคุณครูบอกว่าให้ทบทวนสระ
อื
อื
กับสระเอนะคะ
อ แอค่ะแอ
กออือกือจออือจือบออือบือปลาอือปือชออือชอ
ฉอ มันคือฉออะไรคะ
ชออือ
ฉอชิง
ชอชิงชออือฉือ ทออูถู
ถออือถือ
ทออือถื
ดออือ
สะอ้วนเนาะ
สะดออือสะดือ
สะดือ บิดาขอ ดูชาลีสีส ตาพา อา ตูกอมะลิ กอเอเกจอเอเจ ขอเอเข ฟอเอแฝ ชอเอ
ชอ
ชอเอเช
ตัวอะไรครับพยัญชนะอะไร
ชอช้าง
ถูกต้องอ่านใหม่ลูกชอแอ
ชอเอเช
คอแอ
คอเอเค
มันคือดอกแคไง
กาเฟ
ใหม่รู้จักดอกแคไหมเดี๋ยวแม่พาไปดูวันหลังนะคะ
แบมือ งอแงงอแง ดูแลแลดู
สุดาถือตำรามา
สุตาถือตำรา มา
สีสวยมากค่ะทุกคน ต่อไปนะคะเราก็ใส่น้ำตาลกันค่ะ เป็นเบาหวานตายค่ะ เป็นเบาหวานตายค่ะทุกคน
อีกช้อนนึงก็ได้ครับผม
โอ้
โอ้ เขารอไปเรื่อยๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่แกพี่แก
ไปด้วยไปเลยพี่บัวไปก่อน กลิ่นหอมมากครับผมอุ้ยสีแดงกลิ่นหอมมากครับพี่บัว
สีแดง
โอ้
อ้าวโว้ยครับทุกคน
นี่หมายซองเย็น
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะวันันี้พบกับช่องใยไหมชวนเล่นนะคะ
บ
ซึ่งวันนี้เราจะมาทำอะไรกันเอ่ย
เยลลี่ไอศครีมนะคะ
วุ้น
มันเป็นวุ้น
เอา
ครับผมวุ้นครับ
คายไหม ซึ่งเราก็ได้เตรียมวัตถุดิบมาเรียบร้อยนะคะ มาดูกันนะคะว่าวัตถุดิบของเราคืออะไร
ใช่ครับ นี่เลยครับทุกคน
อันนี้คือผงวุ้นนะคะ
ครับผม
น้ำตาลพวกของตัดและก็
พวกมะเร็งครับผม
น้ำหวานนะคะ เพื่อที่จะให้มันเป็นสีสันสวยงามแล้วก็มีรสชาติ
ครับผม แล้วก็มีน้ำเปล่าครับผมเริ่มเลยครับผม
แล้วก็มีน้ำค่ะทุกคน เราก็มาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน
เย้
เติมน้ำก่อนค่ะ
ใส่ครึ่งหม้อนะครับผม
อุ้ย แล้วก็ใส่ไปครึ่งนะคะ
เทลงไปเลอะๆเลยผงวุ้นนะครับผมเอาใส่เลยครับพี่บัว อุ๊บ คนเลยครับYaiMaiว้าวแป๊บเดียวก็จะเป็นวุ้นแล้วครับผม
ไอไม่อยากได้สีอะไรคะ
หนูอยากได้สี แดงกับเขียว
แดง
เดี๋ยวเลือกสีเดียวดิ
เอาแดงก่อนครับ แดงก่อนก็ได้
แดง
เอาโอเค
ได้ค่ะทุกคนมาเราก็ใส่กันเลยนะคะ
โอ้
ขอคนก่อนเด้อ
โห
คนทีเดียว
สีสวยมากค่ะทุกคนต่อไปนะคะเราก็ใส่น้ำตาลกันค่ะหนึ่ง
หนึ่ ง
เป็นเบาหวานตายค่ะเป็นเบาหวานตายค่ะทุกคน แล้วก็รอมันเดือดนะคะแล้วค่อยปิดแก๊สมันเริ่มเดือดขึ้นแล้วค่ะทุกคน
พี่บัวงง พี่บัวงง
อะไรวะคะเนี่ย
โอ้
โอ้
ตอนนี้มันก็เดือดแล้ว
อุ้ย
เราก็ได้เวลาเทใส่ถ้วย
เย้
ปิดแก๊สก่อนปิดแก๊สก่อนกัน
โอเคครับผม
เราก็จะเทใส่ถ้วยก่อนนะคะเพื่อจะเทใส่หม้อพิมพ์
แม่พิมพ์ครับผม
นี่ค่ะ
โอ
มีความอ้ร่อย
เราจะใส่แค่ครึ่งถาดนะคะ เพราะว่าถ้าใส่เยอะเกินไปเนี่ยวุ้นมันจะหนาเกินไปเพราะ
นี
ใช่เหมือน่ต้มยำกุ้ง้
โอ
ระหว่างนี้เราก็ทำสีเขียวกันต่อนะคะ
ปอม
1
สี่ช้อนนะไหม
2 3 4ต้องคนให้มันน้ำตาลละลาย
2 3
เลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปแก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 เราจะได้กินไหมคะทุกคนแล้ว
ไปเลยไปเลยพี่บอลไปก่อนเร็ว
เดี๋ยวก็เอาไปแช่ตู้เย็น
โอ้ว้าวจุ๋ม
ว้าว
หนึ่ง
กลิ่นหอมมากครับผม
จุ๋ม
สอง
ระหว่างเรารอวุ้นให้มันเซ็ตตัวนะคะเราก็จะมาทำแม่พิมพ์สตรอเบอรี่กันนะคะทุกคน
ครับผม สตรอเบอรี่ ครับผมเสร็จแล้ว
ตอนนี้นะคะสีเขียวก็เสร็จแล้วเราก็จะมาราดด้วยสีแดงกันนะคะทุกคน
ครับผม ครับผมราดเลยครับ
Amazing
โอ้ย
โอ้
แล้วก็เราไปทำแม่พิมพ์อันอื่นกันเลยครับ
แล้วก็มาจะมาทำเป็นไอศครีมกันเลยเอาสักสีเขียว2อันสีแดง2อันดีไหมทุกคน
อุ้ยสีแดงกลิ่นหอมมากครับพี่บัว
สีแดง
พี่ใส่ตรงนั้นแล้วเดี๋ยวหนูใส่ตรงนี้
โอเคครับพี่
ได้ครับอันนี้คือแบบมือคนหลายมือมากเลย
โอ้ยเดี๋ยวจะปิดฝาแล้วนะ อันเนี้ยแดง สีแดงไม่เป็นหนักโอ้
อุ้ย
โอ้
สีต่อไปนะคะสีเขียว
ว้าวบอกอย่างนี้ครับผม
สวยมากเลยนะคะทั้งสอง
ต่อไปเรานี่แม่พีมี
รูปดาวรูปหัวใจรูปดอกไม้ครับผมนี่รูปหัวใจครับผม
ดอกไม้แล้วดอกไม้
เริ่มทำกันเลยค่ะ
เอาโอ้
พอเราทำเสร็จปุ๊บ
ครับผมแข็งมากครับผม
เราก็จะได้เป็นอย่างนี้ค่ะ
โอเคครับผม เย้แบบนี้ครับผมโอ้
แล้วก็จะใช้ให้มันประหยัดนะคะสวยมาก
เอาไว้ไหมโอ้
ของหนูอยู่นี่
โอ้ โห
ถ้าเราได้ทำสีชมพูคงจะสวยกว่านี้
โห
ผมได้แล้วครับพี่บัวนี่
ทุก
อุ้ยพี่
คนก็ทำกันเพลินมาก
นี่ครับทุกคนต่อไปนะครับทุกคนเราจะเอาไปจัดใส่ถาดกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนที่เหลือนะครับเราจะเอาไปกินกันนะครับผม เย้
เสร็จแล้วสวยมากเลยแล้วก็ไปดูของวุ้นกันดีกว่า
นะครับผมพิมพ์ต่อไปเลย
นี่นะคะทุกค่
นี
นี่ครับผม
น
เยี่ยมใหม่เราเอาวุ้นออกมาสิ
โอ้
โอ้
ยโอ้
โห
ยวุ้นสตรอเบอรี่
โอ้ เรายังเอาออกไม่หมด
นี่ครับทุกคน
ยังมีอีกอันนึงค่ะมานะคะมาดูไอติมกันดีกว่าค่ะ
โอ้
โอ้ น่ากินมากเลย YaiMai ชอบไหมมันหล่นมาเป็นก้อนเลย
ใช่ครับผม <laughs> โห
แล้ว
เราก็มากินไอติมรสสาบานกันนะคะ
นี่ครับทุกคน
หนึ่งสองสามสี่
ช น อ้าวโหยครับผมเรามาลองชิมแบบพวกอันเล็กๆกันดีกว่านะบัวก็ได้เตรียมไม้จิ้มมาแล้วมาเราก็มาชิมกันเลยนะคะ
ก็ครับผม ครับผม
บัวขอลองชิมสีแดงบ้างเผื่อมันแตกต่างกันออกไปกินไหมลองกินอ่ะพี่ปอนให้ เด็กได้
พี่บอลสีเขียวอร่อยมาก
สำหรับบัวนะบัวชอบแบบนี้มากกว่าเพราะมันแข็ง
มีใครชอบสีอะไรเป็นพิเศษบ้าง
สีเขียวครับผม
สีสองอันหนูกัดอยู่นี่ โอ้แล้วอย่าลืมกดแชร์
กดไลค์
กด
กดติดตามลูกค้าแล้วถ้าอยากให้พวกเราทำอะไรครับก็คอมเมนต์มาได้เลยครับผม
ที่ช่องใหม่ชวนเล่นใช่ไหมคะ
ทำเยลลี่อะไรก็ได้ทำต้มยำซิกก็ได้
ครับผม
เราก็ไปกันดีก่อนดีกว่าค่ะทุกคน
บ๊ายบายเยลลี
บ๊ายบายครับผม
เยล่ลี่
Cheers.